ฝึกหายใจนะคะ โดยใช้กระบังลมนะคะ ก็คือเป็นหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบนะคะ เราก็เอามือวาง นี่นะคะ ค่อยๆให้คนไข้ค่อยๆหายใจเข้าช้าๆให้ท้องป่อง สุดแล้วค่อยๆหายใจออก ท้องแฟบนะคะ ค่อยๆเข้าช้าๆให้ท้องป่อง แล้วก็ให้ได้ลึกมากที่สุดเท่าที่คนไข้ไหว แล้วก็หายใจออกยาวๆให้ท้องแฟบ ยกหนึ่งเราจะให้ทำประมาณอย่างน้อย 6 ครั้งนะคะ 6 ถึง 10 ครั้งต่อยก จำนวนยกต่อวันเนี่ยเท่าที่คนไข้ไหวเลยค่ะ ทุกชั่วโมงที่ตื่นได้ยิ่งดีเลยค่ะ